สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเกมที่หลายคนพูดถึงกันเยอะมาก Odin Valhalla Rising ค่ะ เกม MMORPG ฟอร์มยักษ์เลย
ครับ เปิดตัวทั่วโลกไปแล้ว กระแสก็ค่อนข้างแรงนะ ด้วยธีมเทพนอร์ส กราฟิกที่แบบอื้อหือสวยมาก โลกก็เปิดกว้าง
ใช่ค่ะ แต่คำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยก็คือ แล้วประสบการณ์เล่นจริง ๆ เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ตรงปกไหม โดยเฉพาะถ้าเทียบกับเกมมือถืออื่น ๆ ตอนนี้อะค่ะ
นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาดูกันวันนี้ จากข้อมูลที่เรารวบรวมมาทั้งรีวิว บทความหรือว่าเสียงจากผู้เล่นจริง
เราจะมากลั่นกรองให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลยว่า จุดเด่นจริง ๆ คืออะไร และมีประเด็นไหนที่ต้องพิจารณาบ้าง
ๆ ใช่ครับ เริ่มจากภาพรวมก่อนเลยไหมครับ เรื่องโลก เรื่องกราฟิก อะไรที่ทำให้โอดินมันดูว้าวขนาดนั้น
ได้เลยค่ะ
หลักๆ เลยก็คือการใช้ Unreal Engine 4 หรืออาจจะ 5 นะครับทำให้โลกในตำนานนอร์สอย่างมิดการ์ดหรือจดทุนไฮม์เนี่ย มันดูมีชีวิตชีวาจริง ๆ สวยงามมาก
อืม อืม
แล้วก็เป็น Open World ที่แบบเดินทางค่อนข้างจะลื่นไหล ไม่ค่อยมีฉากโหลดมากวนใจเท่าไหร่
อ๋อ ดีเลยค่ะ ไม่ต้องรอโหลดบ่อย
ครับ และที่สำคัญอีกอย่างคือ cross play ครับ เล่นได้ทั้งบน PC แล้วก็มือถือเลย อันนี้เป็นจุดแข็งมาก
ค่ะ เล่นได้ 2 แพลตฟอร์มเนี่ย ถือว่าตอบโจทย์คนยุคนี้เลย แล้วเรื่องคลาสตัวละครล่ะคะ เห็นว่ามีให้เลือกเยอะเหมือนกัน
ๆ มี 4 คลาสหลัก ๆ ครับ Warrior Sorceress Rogue Priest แต่ว่าแต่ละคลาสเนี่ยยังแตกไปอีก 2 สายอาชีพย่อย
อ๋อ มีสายย่อย
ใช่ครับ อย่าง Warrior ก็เลือกเป็น Defender สายแท้งไปเลย หรือจะเป็น Berserker ที่เน้น Damage โหด ๆ ก็ได้
น่าสนใจค่ะ
มีรีวิวพูดถึงบางสายที่น่าสนใจนะ อย่าง Assassin หรือ Archer ที่แบบคล่องตัวดี หรือ Warrior สายหอกที่จับเก่งๆ ส่วน Mage ก็แน่นอนพลังทำลายล้างสูง
แล้วที่ได้ยินมาว่าสลับสายอาชีพในตัวเดียวได้ด้วยจริงไหมคะ
จริงครับ อันนี้เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ คือตัวละครเดียวเนี่ยสลับเล่นได้ 2 สายเลย
โหดีจัง
ครับ เพิ่มความยืดหยุ่นได้เยอะเลย เบื่อเบื่อก็สลับไม่ต้องไปสร้างตัวใหม่ให้เสียเวลา ก็คงต้องยอมรับว่ามันก็จำเป็นเหมือนกันนะสำหรับคนที่อาจจะเล่นบนมือถือเป็นหลัก หรือไม่ค่อยมีเวลาเฝ้าจอ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าพอไปถึงคอนเทนต์ที่มันท้าทายขึ้น อย่างเช่นบอสโหดๆหรือเวลาลง PVP เนี่ย ผู้เล่นก็ยังต้องควบคุมเองนะ
อ๋อ ไม่ใช่ auto ชนะหมด
ไม่ใช่ครับ ต้องใช้ skill ต้องหลบ ต้องจับจังหวะเอง อันนี้คือจุดที่มันต่างจากเกมมือถือบางเกมที่แบบ auto เกือบจะ100%
เข้าใจค่ะ นอกจากเรื่องควบคุมแล้วเรื่องของเกียร์หรืออุปกรณ์สวมใส่ก็น่าจะสำคัญมาก เห็นว่ามีระบบตีบวกที่เสียงเสียงด้วย
ใช่เลยครับ อันนี้หัวใจสำคัญเลย ระบบเกียร์ก็จะมีระดับความหายาก แบ่งตามสีขาวเขียวฟ้าแดงอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
แล้วการอัปเกรดหรือที่เรียกติดปากว่า ตีบวกนี่แหละครับ ที่เป็นจุดวัดใจเลย เพราะมันมีโอกาสพลาด
พลาดแล้วเป็นยังไงคะ
พลาดแล้วของอาจจะเสียหาย หรือหายไปเลยก็ได้
โห จริงเหรอคะ
ครับ ต้องอาศัยดวงพอสมควร หรืออาจจะต้องใช้ไอเทมช่วยป้องกันความเสี่ยงอะไรแบบนั้น
ฟังดูท้าทายดีจังเลยอะค่ะ แล้วการเก็บเลเวลล่ะคะ คงต้องทำหลาย ๆ อย่างควบคู่กันไป
ถูกต้องครับ ก็มีทั้ง quest หลักสีฟ้า quest รองสีเหลือง มีลง dungeon ล่าบอสโลก แล้วก็การเล่นเป็นปาร์ตี้ อันนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะช่วงหลังๆ
ช่วยกันเล่นน่าจะดีกว่า
ใช่ครับ แล้วด้วยความที่โลกมันกว้างมากแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะมีพวก Easter eggs หรือความลับอะไรซ่อนอยู่ให้เราค้นหาด้วยนะ
อ๋อ มีอะไรให้สำรวจนอกเหนือจากเก็บเลเวลอย่างเดียว
ครับผม ทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุด คือเสียงตอบรับจากผู้เล่นจริง ๆ นะครับ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ มีทั้งชอบ ไม่ชอบ ปนๆกันไปใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ปกติเลย จากที่ดูรีวิวมาฝั่งที่ชมก็เยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็เรื่องเดิมๆ กราฟิกสวย โลกกว้างใหญ่ ระบบต่อสู้ที่ยังต้องเล่นเองบ้าง ไม่ใช่auto จ๋า
ค่ะ แล้วก็ cross play
ใช่ครับ อันนี้คนชอบเยอะ สะดวกดี
แล้วฝั่งที่มีข้อกังวลหรือข้อติล่ะคะ ประเด็นหลักๆ คืออะไรบ้าง
ที่พูดถึงกันเยอะ ๆ เลยก็คือปัญหา performance โดยเฉพาะช่วงเปิดเกมแรก ๆ อาจจะมี lag มีหลุด มีค้างบ้าง
อืม
ขนาดไฟล์เกมมีค่อนข้างใหญ่มาก เรื่อง Auto Play นี่ก็มีทั้งสองฝั่งนะ บางคนก็ยังรู้สึกว่ามันเยอะไปอยู่ดี ลดทอนความเป็น MMORPG
แต่บางคนก็ว่าจำเป็น
ใช่ครับ แล้วก็ประเด็นใหญ่เลยคือเรื่อง Pay to Win หรือ P2W
P2W นี่มาจากตรงไหนคะ ระบบกาชา
หลักๆ ก็มาจากตรงนั้นแหละครับ กาชาหรือการสุ่มอวตาร แล้วก็พวกสัตว์ขี่ต่างๆ
ค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่สวยงามไงครับ มันดันมีค่าสถานะหรือ stats เพิ่มความสามารถให้ตัวละครด้วย
อ๋อ มีผลกับความเก่งโดยตรงเลย
ใช่ครับ บวกกับบางช่วงอย่างเลเวล 30 ปลายๆ เนี่ย ความยากมันจะกระโดดขึ้นมา บางคนก็รู้สึกว่าถ้าไม่เติมเงินซื้อของดีๆ จากร้านค้าเนี่ย มันไปต่อค่อนข้างลำบาก
เข้าใจเลยค่ะ เป็นประเด็นคลาสสิกเลยนะเนี่ย
ครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องจุกจิกอื่น ๆ อย่างเช่น ยังไม่ค่อยรองรับจอย controller ดีเท่าไหร่ หรือเวลาเข้าเมืองที่คนเยอะ ๆ มือถือบางรุ่นอาจจะมีกระตุกบ้าง
ค่ะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เราก็นำเสนอตามที่รวบรวมมานะคะ ไม่ได้ตัดสินอะไร สุดท้ายแล้วก่อนที่เกมจะเปิดทั่วโลกเนี่ย ความสำเร็จก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือก่อนจะมาเปิด global เมื่อ 29 เมษายน 2025 เนี่ย เกมนี้จริง ๆ ประสบความสำเร็จมาก่อนแล้วในฝั่งเอเชีย โดยเฉพาะที่เกาหลีใต้ครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ พัฒนาโดย Lionheart Studio ให้บริการโดย Kakao Games ยอดดาวน์โหลดนี่คือหลัก 10 ล้านครั้งเลย แล้วก็ทำรายได้ติดอันดับต้น ๆ มาตลอด ถือว่ามีฐานเดิมที่แข็งแกร่งพอสมควร
สรุปแล้ว Odin Valhalla Rising ก็เป็น MMORPG ที่ภาพสวย ระบบต่างๆ ดูน่าสนใจ มี cross-play ที่ทันสมัย แต่ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะมาพร้อมกับโจทย์เรื่อง performance และก็ข้อกังวลเรื่องความสมดุลระหว่างความสะดวกสบายอย่าง Autoplay กับความเป็นไปได้ของ Pay to Win ที่ผู้เล่นต้องไปชั่งใจกันเอง
ใช่ครับ มันสะท้อนภาพรวมของ MMORPG ยุคนี้ได้ดีเลย ที่ต้องพยายามหาจุดสมดุลระหว่างการทำให้เกมมันเข้าถึงง่าย เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา กับการรักษาความท้าทาย ความแฟร์ และก็โมเดลธุรกิจให้อยู่รอด
ค่ะ
คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ ท่ามกลางความคาดหวังจากภาพที่อลังการ โลกที่ยิ่งใหญ่ กับความเป็นจริงของกลไกเกม โดยเฉพาะบนมือถือ อะไรคือแก่นแท้จริง ๆ ที่จะทำให้ผู้เล่นยังคงรู้สึกผูกพันกับเกมแนว MMORPG ได้ในระยะยาวกันแน่?